มื้อนั้นบ่หลายจั่งซี้ข้ามไป มันไปหลายมื้อผมบ่กล้าขี่แล้ว
เป็นตาย้านเนาะเพราะว่า
โอ้ยคันเรือนั่นก็บ่พอกันชูชีพก็บ่พอกันนะ
ชูชีพก็
เต็มเรือเลยครับวันนี้
ตอนนั้นก็
ดูแม่ค้าจากฝั่งลาวครับ
พกแกลลอนไปนำพู้นแหล้วผม
แม่ค้าจากฝั่งลาวมาเต็มเรือเลย
พกแกลลอนมาเลย
ยิงซิวของก็เต็มเรือครับ ตรงนี้น้ำขึ้นบนได้ย่างไก่ด้วย
เดี๋ยวยังบ่เป็นตาย้าน
ครับนี่บรรยากาศที่ทางขึ้น
น้อย
ท่าด่านอำเภอท่าอุเทนครับตลาดนัดไทยลาววันจันทร์ วันนี้ครับวิ่งครับเข้าแถวเข้าแถว ครับเฝ้าขึ้นมาจองคิว ยื่นบัตรครับ ด้านบนก็จะเป็น พ่อค้าประชาชนครับพี่น้องประชาชนสามารถผู้ว่าบ่งวัด ถ้าซื้อของครับ แล้วก็ผู้ที่มาซื้อขายส่งไม่ค้าไปเอาไปขายต่อครับ บรรยากาศตอนนี้ทางเชิญครับ
ไป ซื้อได้ครับหนังสือ
หนังสือน้ำนี่เลยนี่
ซื้อครับหนังสือ เนี่ย
หนังสือวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ ร้านนี้ด้วยกันนะ